สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ มาดูดวงแบบ Pick a card กันนะคะ กับหัวข้อ Pick a card ในวันนี้นะคะ มีไพ่2กองนะคะ กองที่ 1 กองที่2นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลือกกองไพ่นะ หัวข้อในวันนี้นะคะข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เลือกกองไพ่แล้วเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ใบเตยด้วยนะคะ 1 2 ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 ด้วยนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ8เหรียญแล้วก็10ดาบนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับก็คือในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่คุณลงทุนลงใจไป สิ่งที่คุณพยายามนะคะ ตั้งอกตั้งใจทำอยู่นะคะ ผลตอบแทนผลตอบรับออกมาดีมากๆนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะคะ คุณอาจจะใช้จ่ายไปกับครอบครัว การดูแลสุขภาพหรือประกันชีวิตนะคะ เงินที่คุณได้มาเยอะๆมันก็เลยพร่องไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะใบเตยแนะนำให้คุณเองเนี่ยเอาเงินส่วนหนึ่งนะคะ จากโชคจากลาภหรือว่าเงินจากที่เราทำงานนี่แหละนะคะ ส่วนหนึ่งเอาตามกำลังทรัพย์ไม่ได้แบบเบียดเบียนตัวเองนะ เอาไปทำบุญนะคะ กับโรงพยาบาล ถวายโลงศพผ้าห่อศพ แล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านเสริมนะคะ ในเรื่องของการเงินของคุณก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เข้ามาฟังแล้วก็ขอให้คุณโชคดีมีโชคนะคะ ในเรื่องการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย โชคดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่2ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีเรื่องอะไรเข้ามาขึ้นมาเป็น5ถ้วย4ถ้วยแล้วก็10เหรียญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างรุงรังค่อนข้างที่จะช้านะคะ ไม่เป็นตามที่เราคิดที่เราหวังเอาไว้นะคะ แต่เรื่องการเงินค่อนข้างมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะ มาหลายทางแล้วก็มีเงินเข้ามาจากในเรื่องของการงานในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของทรัพย์สินมรดกด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็อวยพรนะคะ ให้คุณโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ไม่จำเป็นต้องเร่งรัดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เสริมด้วยการทำบุญนะคะ เป็นการเอาไปบริจาคด้วยนะคะ เป็นการที่จะ support คนในครอบครัวดูแลบิดามารดาดูแลบุพการีของเรา แล้วเราก็จะมีโชคอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์คุณจะต้องดูกันไปนานๆนะคะ โชคดีมีสุขทุกๆท่านอย่าลืมพิมพ์ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ